นายหน้านะครับมีโอกาสโดนลดค่าคอมสูงมากเลยนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับคือ TikTok เนี่ยเขาออกฟีเจอร์ใหม่นะครับก็คือเจ้าของแบรนด์นะครับที่ตั้งค่าคอมมิชชั่นเนี่ยสามารถแบ่งเป็น 2 ส่วนได้นะครับ มันจะอยู่ในฟีเจอร์นี้นะครับนี่ แบบมาตรฐานนะ อันนี้มาตรฐานผมตั้งให้ 10%นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าโฆษณาร้านค้านะครับ อันเนี้ยแปลว่าอะไร แปลว่าเจ้าของแบรนด์นะครับ สามารถกำหนดค่าอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับสำหรับสินค้านะครับ หรือคลิปวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอที่ทางเจ้าของแบรนด์ยิงโฆษณาให้กับ Affiliate นะครับ เจ้าของแบรนด์ยิงโฆษณาให้คนที่ทำนายหน้านะครับ ส่วนใหญ่อะนายหน้าเกือบจะ 100%ที่ขายได้ยอดขายหลักแสนหลักล้าน เพราะเจ้าของแบรนด์ยิงโฆษณาให้ ตอนเนี้ย TikTok เขาออกฟีเจอร์มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแหละ ก็คือแบ่งค่าคอมเป็น 2 แบบ ถ้าฝีมือคุณดีออร์แกนิกขายได้ คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเต็มๆ แต่ถ้าฝีมือคุณไม่ดี เจ้าของแบรนด์ยิง ad ให้ เจ้าของแบรนด์สามารถกำหนดค่าคอมมิชชั่นลดลงได้ ฉะนั้นการได้รับค่านายหน้าในตอนเนี้ยมีโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นนะลดลงนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็มีภาระเยอะมาก เพราะค่า TikTok เนี่ยเขาก็ขึ้นค่าธรรมเนียมเยอะมากตอนนี้ประมาณ 15-20%ไหนจะโดนค่า ad อีก แล้วก็โดนค่าคอมมิชชั่นอีก ฉะนั้นการที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาลดค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันอาจเป็นไปได้ในปีนี้นะครับ ปีนี้มีการลดค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับ เพราะเจ้าของแบรนด์เนี่ยไม่สามารถคุมต้นทุนได้นะครับ แล้วก็ทำให้แบบขาดทุนเยอะมาก นายหน้านะครับก็อย่าเพิ่งผิดหวังไป เพราะว่าทางเจ้าของแบรนด์ยิง ad ให้ ก็ทำให้ช่องคุณเนี่ยมีโอกาสมองเห็นมากยิ่งขึ้น ผู้ติดตามก็เพิ่มมากขึ้น ช่องก็ติดมากขึ้น ได้รายได้ต่างหาก ปีนี้นะครับก็ใครทำนายหน้าอยู่ก็ระวังเรื่องค่าคอมมิชชั่นลดลงด้วยนะครับ